สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำแกงขี้เหล็กใส่หอยเป็นแกงกะทินะคะ เป็นสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นนี่ปะเราไปดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำแกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กเป็นแกงกะทินะคะ เพื่อนๆนี่อันนี้เจ๊วุ้นเอาไปต้มแล้วนะนี่ซื้อมาจากตลาดไทยเนาะถุงละ30 บาท แล้วก็ซื้อมา2ถุงค่ะนำไปต้มเนาะนี่เจ๊วุ้นต้ม3รอบนะ ไม่ให้มันขม อันนี้ต้ม3รอบคั้นน้ำออกแล้วเราก็เอามาสับนะคะ เพื่อนๆพอให้มัน แหลกๆหน่อยเนาะไม่ต้อง ละเอียดมาก แกงเป็นแกงกะทินะคะ ใส่หอยนี่หอยแมงภู่อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมากิโลเป็นแพ็คค่ะแพ็คละครึ่งโลเนาะ ครึ่งโล ครึ่งโลรู้สึกจะ60 บาทที่เจ๊วุ้นซื้อมาอันนี้120 บาทค่ะ อันนี้เป็นกะทิค่ะ อันนี้หัวมัน อันนี้หางนะคะ เจ๊วุ้นสั่งมาแบบนี้แยกกันมาค่ะ หัวกับหางเนาะ เครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะพริกแกงเผ็ด แล้วกินนี่ค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำปลา แล้วก็นี่ค่ะ ชูรสผงนัวเนาะใครไม่ทานไม่ใส่ อันนี้เกลือค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เนาะแกงขี้เหล็กประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะนำหอยนี่ไปลวกอีกรอบนึงนะเพื่อนๆตั้งน้ำให้เดือดเนาะแล้วนำไปลวกค่ะ อันนี้เราก็เปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาหัวกะทิใส่ลงไปเลยค่ะ เอาหัวกะทิใส่ลงไปก่อนนะ ตั้งหัวกะทิให้เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะช้อนหัวกะทิออกเนาะ สูตรนี้หน้าตาของแกงขี้เหล็กของเราจะได้สวยเนาะ รอให้ กะทิเดือดสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะเอาหอยแมงภู่ไปลวกอีกรอบนึงนะเพื่อนๆก็เอาช้อนหัวมันขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อจะไว้ลอยหน้าเนาะให้มันสวยๆ แกงขี้เหล็กแบบโบราณ ไม่มีเครื่องปรุงเยอะเนาะ อันนี้เราก็ช้อนหัวกะทิเอาไว้นะเพื่อนๆเพื่อไว้ลอยหน้าเนาะ ช้อนไว้อย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเอาพริกแกงมาผัดค่ะ พอ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วพริกแกงใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นจะใช้ประมาณ3 ขีดเนาะ แกงไม่ต้องเผ็ดมากนะคะแกงขี้เหล็กก็เน้นมันๆเนาะเผ็ดกลางๆพอ ผัดพริกแกงกับหัวกะทิเลยค่ะให้หอมเลยนะให้ พริกแกงเราหอมก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ใส่หอยลงไป เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้พริกแกงกับ กะทิเราเข้ากันก่อนนะ ให้มันแตกมันขึ้นมาสักหน่อยก่อน แล้วเราจะเอาหอยลงไปผัด ให้มันหอมก่อนเนาะ ไฟกลางๆพอนะคะเพื่อนๆ ใจเย็นๆเนาะ ทำแกงกะทิให้อร่อยต้องใจเย็น รสชาติจะได้หอมๆ ออกมารสชาติจะแบบว่าเข้มข้นดีค่ะ ถ้าเราใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย รสชาติอาหารของเราจะไม่อร่อยเนาะ ต้องทำทีละขั้นตอนค่ะ ให้มันหอมก่อน อันนี้ค่ะ พอกะทิเราแตกมันแล้วนะเพื่อนๆ ใส่หางกะทิลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลย แล้วก็ให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่ง เปิดไฟแรงเลยครับ นี่ค่ะ พอกะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะเพื่อนๆ เราเลยใส่กะขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะ มันจะกระเด็นโดนตัวเองเนาะ ใส่ไปแบบนี้เลย ใส่ขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ นี่นะ พอเราใส่อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะนำหอยแมลงภู่ของเราลงไปเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมา 1 กิโลเนาะ ต่อขี้เหล็ก 2 ถุงค่ะที่ซื้อมา เอาไปลวกให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่คาวเนาะ จะได้อร่อย ล้างให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำไปลวก แล้วก็มาใช้ได้เลย แบบนี้เลยนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ด้วยกันเนาะ แกงขี้เหล็ก ใส่ให้มันเคี่ยวไปด้วยกันนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มปรุง มันก็จะมีความขมของขี้เหล็กเนาะ แล้วก็จะมีความขมนิดๆ แล้วก็เค็ม แล้วก็ รสชาติของกะทินะคะ แกงขี้เหล็กเนาะ ก็จะมีรสชาติของกะทิ แล้วก็มีความเค็มๆหวานๆค่ะ ออกเค็มๆหวานๆหน่อยนะ ใส่เกลือไปก่อนช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งประมาณ แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะเพื่อนๆ ใส่ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เรามาชิมได้เนาะกับข้าว ใส่ชูรสช้อนหนึ่งค่ะ ของเจ๊วุ้น ใครไม่ทานไม่ใส่นะ ที่ร้านทำขายก็ต้องใส่เนาะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ 1 ช้อน เจ๊วุ้นตวงให้ดูนะ 2 ช้อนค่ะ ใส่สัก 3 ช้อน 3 ช้อน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นตวงเนาะ ตวงให้ดูประมาณนั้นค่ะ เพื่อนๆไปทำก็ต้องระมัดระวังนะคะ เวลาเราปรุงเครื่องเนาะ อย่าเพิ่งใจร้อน คือบางครั้งวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรของเราไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆนะคะ เราต้องรู้ด้วยว่าเราจะทำรสชาติอาหารเป็นไปในทางรสอะไร ถ้าเรารู้แล้วเราก็จะปรุงง่ายค่ะ จ้ะ พอเราปรุงเครื่องได้ที่แล้วนะเพื่อนๆ เจ๊วุ้นชิมแล้วนะ ออกเค็มๆหวานๆ แล้วก็มันๆของกะทิค่ะ แล้วก็เนี่ยความขมของขี้เหล็กพอดีเลยเนาะ เอากะทิราดเลยค่ะ ที่เราเก็บไว้นะ หัวกะทิเพื่อนๆ ใส่ไปอย่างนี้เลย แกงขี้เหล็กเนาะ ของเราจะได้สวยงามค่ะ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอนั่นเราก็จะปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆ นี่แกงขี้เหล็กของเราก็จะสีสันสวยงามค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะ นี่สีสันแบบนี้เลยค่ะ รสชาติพอดีเลยเนาะ ลงตัวเลย อร่อยพอดีค่ะเพื่อนๆ เราใช้ขี้เหล็ก 2 ถุงนะ แล้วก็หอยแมลงภู่ 1 กิโลค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะว่า 30 บาทร้านเจ๊วุ้นตักยังไงเนาะ ตัก 30 บาทเหมือนกันค่ะ เจ๊วุ้นก็แกงขี้เหล็กใส่หอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ก็จะมาตักให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ ตักเลย 30 บาทเหมือนกันนะคะ เจ๊วุ้นเนาะ ขายไม่แพง ราคานี้ทุกอย่างเลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เอาหอยโรยหน้าสักหน่อย เวลาเราตักก็ดูให้มันดูน่าทานอ่ะเนาะเพื่อนๆ บางคนบอกว่าเจ๊วุ้น เจ๊วุ้นใส่ถุงเบอร์อะไร เบอร์ 6 คูณ 11 นะคะเพื่อนๆ เข้ามาดูคลิปให้จบนะ เจ๊วุ้นจะบอกเบอร์ของถุงนี้ด้วยเนาะ นี่จ้ะ เสร็จแล้ว แกงขี้เหล็กใส่หอยแมลงภู่เจ๊วุ้นนะคะ แกงขี้เหล็กใส่กะทิเนาะ ใส่หอยแมลงภู่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ตั้งแบบนี้เลยจ้า